หนุ่มโพสต์ อยู่ๆลูกชายสามขวบ ตะโกนบอกเลข วันนี้แล้วสำหรับการประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่สองพฤษภาคม วันนี้แอดมินก็มีแนวทางมาฝากคอหวยกันอีกเช่นเคยสำหรับใครที่ยังไม่มีเลขในใจ โดยทั้งหมดนี้เป็นเพียงแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น และเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โดยมีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่งได้โพสต์ระบุข้อความว่าอยู่ๆลูกชายตะโกน ห้าเจ็ด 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 ซึ่งก็มีความคิดเห็นจากชาวโซเชียล ดังนี้ค่ะ เคยออกทุกปีครับ ห้าเจ็ดเจ็ดห้า จัดไป จัดค่ะ ชอบเหมือนกัน ฝันว่าแม่เสีย อายุแก่ ห้าสิบเจ็ด ปีเหมือนกันค่ะ ทั้งนี้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณนะคะ ขอบคุณที่มาจากผู้ใช้ เฟซบุ๊ก และสยามนิวค่ะ